ถ้าจะเลือกซื้อรองเท้าออกกำลังกายสักคู่คุณต้องการรองเท้าแบบไหนค่ะ รองเท้า Skechers มีคุณสมบัติที่น่าสนใจค่ะ ความทนทาน รองเท้า Skechers มีความทนทาน สามารถทนต่อการใช้งานในระยะยาวทำให้คุ้มค่าในการเลือกซื้อ ความสะดวกสบายในการใช้งาน รองเท้า Skechers มีการออกแบบให้สะดวกในการสวมใส่ และใช้งานทำให้คุณสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้โดยไม่มีข้อจำกัด ที่สำคัญใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ค่ะ และเกาะพื้นได้ดีเยี่ยมลดอาการลื่นเวลาเดินได้ดีเลยค่ะ ความคุ้มค่า รองเท้า Skechers มีราคาที่คุ้มค่าและเป็นทางเลือกที่คุณสามารถเลือกซื้อได้โดยไม่ต้องใช้งบมาก การใช้รองเท้า Skechers เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มความสนุกในการเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเท้าที่ดี และคุ้มค่าในการใช้งานค่ะ ราคาสูงหน่อยแต่คุณภาพคุ้มราคาค่ะใช้งานได้ยาวนาน กดสั่งได้ที่ลิงก์ที่แนบมาเลยค่ะต้องรีบหน่อยนะคะราคาดีขนาดนี้ของชอบหมดก่อน